โอเค
ฮัลโหล ตอนนี้นะจ๊ะ เราอยู่ที่ Oceanographic Valencia เป็นอควาเรียมที่จำลองทะเลแบบสมจริง เป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ถือว่าเป็น
เหรอ
the largest oceanographic in Europe
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็เนี่ยอยากดูปลาอะไรบ้างคะ ปลาหลามเหรอคะ
มาทางนี้
วันนี้ทัวร์สีสามารถพาไปดูได้ไหมครับ
Shark 14 แต่ตอนนี้มี dolphin ก่อนเหรอ
Dolphin Dolphin
Dolphin 15เราอยู่ไหนก่อนดีกว่า
ถ่ายได้ใช่ไหมถ่าย
ถ่ายได
ถ่ายได้ถ่ายได้
รูปได้
้
ให้มามิถ่ายให้ลูก มาแล้วลูก
โอ้โห
มีปลากระเบนมาแล้วลูก
เนี่ยค่ะ เราไม่ตีกระจกนะคะเรา
เขาห้ามตี
เขาห้ามตีกระจกเราดูเฉยๆนะคะ
เขาห้ามตีกระจกค่ะ ดูเฉยๆ
ด้วยปลากระเบน
ว้าว
Baby shark ดูมีก้าทำ baby shark มันไม่ใช่เพนกวินนะคะ มันคือนกตัวนี้นะคะ ซึ่งมันคือนกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน จะอยู่ในน้ำทะเลที่เป็น น้ำทะเลเย็นๆ
น้ำทะเลเย็น
โอ้ คือ
มาก
ตัวมันใหญ่มาก
ไปใช่
อันนี้ตัวเบลูก้า อยากให้เขาหันหน้ามา นี่เขาหันมาแล้ว นี่หันมาแล้วหันมาแล้ว ว้าวไหมคะ ว้าวเลย ว้าวเลย นี่เพนกวิน นางจะโดนอะไรกินบ้าง ฉลามวาฬ sea lion พวกนี้คือจะกินนาง และนางกินอะไร นางกินกุ้งปลาแล้วก็หมึก คันก้นเหรอคะ หรือปูปูคะ อ๋อ คันก้น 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 โหเยอะ ว้าว ใหญ่มาก เดี๋ยวเราเข้า tunnel กันนะคะ เราไปเข้าอุโมงค์กัน ว้าวเลยไหมโอ้โห โอ้ นอนดูไปเลยนะคะ นอนดูไปเลยนะคะ เยอะมากเลยนะทุกคน และน้ำก็ดูดีมากเลยอ่ะ ปลาเยอะๆ โอ้
นี่เอาจริงๆนะแค่ผู้ใหญ่เดินเข้ามาผมยังตื่นเต้นเลยตอนนี้เรากำลังจะรีบเดินไปดูโลมาโชว์นะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้มีโชว์นะตอนนี้เลยซึ่งเราเลทมา5 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบจ้ำไปดูกันนะครับเพื่อลูกนะครับเนี่ย
ยืนดูตรงนี้ก็ได้นะ
ตอนนี้ก็ได้ มิก้าครับ เมื่อกี้ดูโลอะไรครับ โอ้โหแล้วโลมาเขากระโดดยังไงครับ โอ้โห อย่างนั้นเลยอะครับกระโดดอย่างนั้นเลยอะครับ แล้วมิก้าทำได้ไหม โอ้
โอ้ยมันตัวใหญ่มันเลยเดินช้าเนาะ
โห มิก้า ตัวใหญ่เลยไหมคะ เขาเหนื่อยอะคะ เขาเล่นน้ำเหนื่อยเหรอคะ อ๋อเขานอนละ Mika เห็นไหมครับตัวใหญ่ไหมครับ ไม่เห็นได้ไงอะคะนี่ไงคะ
นี่ลูกมันเอาหัวขึ้นมานี่น่ะ
อุ้ยดูสิทุกคนสวยมากๆเลยแค่แบบว่าส่วนหนึ่งนะเนี่ยโอ้นี่คือทั้งหมดที่เราไปสนุกมากๆไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามีเวลาเราจะมาอยู่ทั้งวันเลยโอเคไหมคะมิยาค่ะ ไม่โอเคไม่อยู่ทั้งวันเหรอคะ อ๋ออยากไปแล้วเหรอคะ อ๋ออยากไปแล้วโอเค
คนไม่ยอมดื่มน้ำครับ มีคนไม่ยอมดื่มน้ำครับ
Hello
ไม่ยอมดื่มน้ำหนึ่งสองใจ
อ่ะเรามาถ่ายรูปกันคุณพ่อนี่ต้องวิวนี้เลย